สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนค่ะ <laughs> กะบ่ได้ลงวิดีโอโดนแล้วเนาะสำหรับช่อง Banchong Fröberg ค่ะ ก็คือ อยู่เมืองไทยก็ยากนำไร่นำสวนเนาะค่ะ จักสิลงอันใดก่อน <laughs> จักสิลงช่องใดดี <laughs> เทิงเฟซ เทิง TikTok เทิง โอ้ สารพัดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตอนนี้ก็ได้กลับมาอยู่ Sweden แล้วเนาะค่ะเนาะ กลับมาได้ 3-4 มื้อแล้วล่ะ ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็สิเข้าหน้าร้อนเนาะค่ะเนาะ สิเข้าหน้าร้อนของทาง Sweden แล้ว ก็เป็นหน้างานพอดีเนาะค่ะ หน้าเฮ็ดงานพอดี ที่ผัวข่อยลาวเฮ็ดนะ ข่อยก็เลยมาซอยผัวข่อยเฮ็ดก่อน แล้วก็จั่งหาหม่องอยู่หม่องเซา <laughs> ก็ย้ายกลับมารอบนี้ก็คือเฮาเริ่มต้นใหม่อีกเนาะค่ะเนาะ เริ่มต้นใหม่อีกคือเก่าค่ะ เริ่มต้นใหม่เบิดซุแนวนะคะ ก็โชคดีว่ามีรถบ้านอยู่นะคะเนาะ ก็มีรถบ้านไว้ถ้าพักอยู่ช่วงหน้าร้อน มันก็บ่เป็นหยังแม่นบ่ล่ะ มันบ่มีหิมะ อากาศมันร้อนก็ไค นี่ค่ะ ก็อยู่ได้นะ ก็ซอยลาวเฮ็ดงานไปนำซี้นะ ค่ะ สาเหตุที่ย้ายกลับมาก็มีหลายสาเหตุเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ จ๋า มีหลายสาเหตุ อยู่เมืองไทยรายได้น้อยค่ะ รายได้น้อย บ่พออยู่พอกิน เพราะว่าการใช้จ่ายเยอะกว่ารายได้ <laughs> ผัวข่อยลาวก็ใช้เงินเฟ้อเนาะค่ะ ใช้เงินฟุ่มเฟือย แล้วก็ไหนสิผ่อนรถเนาะค่ะเนาะ ก็ดีว่าเฮาบ่ได้ผ่อนบ้านเนาะ เพราะว่าบ้านเป็นของเจ้าของเอง เฮ็ดอยู่เอง หาเงินมาเฮ็ดเองซี้นะ ก็มีแต่รถนะคะ รถมอเตอร์ไซค์ X-Max แต่ตอนนี้ก็ขายไปแล้วล่ะ ก่อนสิมานี่คือขายเรียบร้อยแล้ว ขายให้คนอื่นเพิ่นเอาไปใช้ต่อ เสียดาย เสียดายพี่น้องจ้า <laughs> รถคันนี้คือรถในบ้านทุกคันน่ะ คูณเบิดซุคัน บ่เคยมีอุบัติเหตุค่ะ แล้วก็ทะเบียนรถก็ให้โชคอยู่ตลอดค่ะ ทุกคันเลย ทะเบียนรถนะ เนาะค่ะ ผู้ใดได้ไปก็โชคดีมากๆ สำหรับ X-Max ของข่อยเนาะค่ะเนาะ <laughs> ข่อยก็เลยขายค่ะ แฟนว่าขายรถ ถ้าเพิ่นให้คืนให้เพิ่นซื่อๆ เฮาบ่ได้หยังซี้นะ ก็เลยขายให้คนอื่นเพิ่นเอาไปใช้ แล้วเฮาก็เอามาปิดงวดให้เพิ่นนะคะ ก็เอาคู่มือออกมาให้เพิ่นซื่อๆ นะคะเนาะ ก็ดีกว่าเฮาให้เพิ่นคืนไปซื่อๆ ซี้นะ แล้วมื้อนี้ก็ลม ลมค่ะพี่น้องจ๋า พัดเต็นท์เอาอยู่วืบๆ อยู่ เมื่อวานนี่ดีอยู่ค่ะ เมื่อวานนี่นิ่งอยู่ อันหม่องข่อยพักมันอยู่สูงเนาะ มันเป็นเขาอะค่ะ เพิ่นเป็นภูเขา แล้วบัดนี้เพิ่นเอามาปรับแต่งเป็นพื้นที่ให้คนเช่าค่ะ แต่จุดเนี้ยมีคนเช่าเยอะมากค่ะ เป็นรถบรรทุก เพิ่นเช่าไว้ถ้าเก็บรถเก็บอิหยังเสร็จแล้ว สำหรับหม่องเฮ็ดงานโดยตรงเลยซี้นะคะ เป็นรถบรรทุก รถอิหยังสารพัดเลยค่ะ กะผัวข้อยก็เลยได้มาเช่าอยู่นี่นะคะ ลงตู้แช่สตรอเบอรี่นะคะเนาะ แกขายสตรอเบอรี่หน้าร้อนซี้นะ ค่ะ สิอยู่เมืองไทยนี่ต้องมีรายได้ทั้งสองคนค่ะ จั่งสิอยู่ได้ กะผัวก็ต้องมีรายได้ เมียก็ต้องมีรายได้คือกัน ลำพังขายผักขายหยังซี้ มันสำหรับเฮามันก็พอได้อยู่ พอกิน ได้กินพร้อม บ่ต้องซื้อ แล้วก็เฮากินบ่ทัน เฮาเอาไปขาย มันก็พอได้อยู่เด้ค่ะ แต่เราต้องปลูกเยอะๆ แล้วก็ต้องไปตะขายทุกวัน ต้องไปขายอยู่ตลาดซุมื้อ จั่งสิพอกิน จั่งสิอยู่ได้ค่ะ เนาะค่ะเนาะ ข้อยก็เฮ็ดเท่าที่ข้อยเฮ็ดได้เนาะ <laughs> ค่ะ แล้วบัดนี้ก็เลย โอเค เทิงเงินตก เงินบาทมันอันนี้โพดเนาะค่ะ ของ Sweden ก็ได้น้อยเกินไปเนาะค่ะเนาะ ได้น้อยเกินไป ก็เลยฝรั่งเพิ่นก็อยู่บ่ได้ค่ะ ถ้าเงินมันขึ้นอยู่แบบว่า 5 บาทต่อ 1 โครนจั่งซี้ เขาอยู่ได้เลยค่ะ เมียบ่ต้องเฮ็ดงานก็ได้ <laughs> อันนี้มันอยู่ที่ 3 บาทกว่า 3 บาทกว่า บ่ขึ้น 4 บาทจักเทื่อแหมจ้ะ คือมันต่ำเกินไปเนาะ ค่ะ ก็เลยต่างชาติ เงินต่างชาติก็อยู่บ่ได้เนาะค่ะ ก็โอเค ก็มาเริ่มต้นใหม่อยู่นี่ เฮ็ดงานอยู่นี่ หาเงิน เงินขึ้นมื้อใดก็จั่งไป <laughs> จั่งย้ายไปใหม่เนาะค่ะเนาะ ซั้นเด ค่ะ ก็เลย ก็มาอยู่นี่ก็ดีอยู่ดอก ก็สิได้ไปหาเก็บเห็ดคืออย่างแต่กี้เนาะ เฮ็ดวิดีโอเก็บเห็ด เฮ็ดอันใด ก็สิหางานเฮ็ดนำล่ะค่ะ เก็บบลูเบอร์รี่ เก็บอิหยังซี้ก็ไปหาเก็บมาขายได้ค่ะ แต่ว่าต้องไปหาเบิ่งก่อนว่าจุดรับผลไม้เขาอยู่ไส <laughs> นะคะ เราก็ไปเก็บมาขายก็ได้ ก็ได้เงินสดซี้นะ ค่ะ ก็เลยช่วงหน้าร้อนเด้เนี่ย ช่วงหน้าร้อนนะบ่อึดแต่แนวเฮ็ดดอก ดีอยู่ อยู่นี่ก็ได้ ก็ดีกว่าอยู่บ้านเฮาอยู่ พูดถึงอะนะ ค่ะ แล้วข้อยก็เลยคิดว่า เออ โอเค มาเริ่มต้นใหม่ เฮ็ดใหม่ ก็บ่เป็นหยังค่ะ ก็สู้ไปเนาะ <laughs> เพราะเราบ่ได้รวย บ่ได้รวยพันล้านคือคนอื่นเขา ก็ทำมาหากินไปเนาะค่ะเนาะ <laughs> ค่ะ ต่อไปก็สิได้เฮ็ดวิดีโอเก็บเห็ดเก็บหยังนำ ก็ดีอยู่ค่ะ <laughs> บ่ได้เก็บเห็ดหลายปีแล้วเนาะ ไปอยู่เมืองไทยก็มีหลายสาเหตุคือกันเนาะค่ะเนาะ ช่วงหน้าหนาวจั่งซี้ เขาเบื่อหน้าหนาวทางพี้ เขาก็ย้ายไปอยู่เมืองไทย เพราะอากาศเมืองไทยมันร้อนเนาะล่ะ สำหรับผัวข้อย หน้าหนาวแกสิเป็นผื่นเนาะค่ะ แกสิเป็นซุปีช่วงหน้าหนาวน่ะ เป็นผื่นแดงๆ เต็มโตเลย แล้วก็คันเนาะค่ะ เนี่ยแหละคือสาเหตุที่ต้องย้ายไปอยู่เมืองไทยก็ได้ แต่ว่าไปอยู่เมืองไทยก็ต้องระวังการเจ็บป่วยนำค่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าอยู่พุ้นฝรั่งต่างชาติต้องมีค่าใช้จ่ายอย่างน้อย 300,000 ถ้าสิเข้าโรงพยาบาลเนี่ย <laughs> ถ้าสิรักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ย ต้องมีเงินติดตัวแหละ 300,000 จั่งสิไปโรงพยาบาลได้ แต่สำหรับอยู่นี่แล้วเนี่ย เขาบ่ได้เสียเงินถึงขนาดนั้นนะ เขารักษาฟรีอิหยังฟรีทางบ้านเขาเนาะ แล้วตัวเฮาคนไทยเองเนี่ย เฮามาอยู่ต่างประเทศ เฮาก็รักษาฟรีเด้อค่ะ เฮาเจ็บป่วย เพราะเฮามีพาสปอร์ต มีบัตรประจำตัว บัตรประชาชนเนี่ยของบ้านเพิ่นแล้วเนี่ย เฮารักษาฟรีเด้อค่ะ บ่ได้เสียเงินคือกัน อยู่ต่างประเทศมันก็มีข้อดีหม่องนี้อะค่ะ เฮาเข้าโรงพยาบาลเฮาบ่ต้องเสียเงิน ก็คืออย่างเฮาอยู่เมืองไทยเฮาก็บ่ได้เสียเงิน แต่อันนั้นมันสำหรับคนไทยเท่านั้นจั่งซี้ค่ะ เป็นโรงพยาบาลรัฐบาลซี้ เฮาบ่ได้เสียบ่ล่ะ ค่ารักษาค่าหยัง มีแต่ค่าอยู่ค่ากินซี้นะ แต่ว่าต่างชาติเขาผัดบ่ได้รับสิทธิพิเศษตรงนี้เนาะค่ะ เวลาเขาเจ็บป่วย เฮาก็ต้องมองเห็นอนาคต มองถึงอนาคตนำซี้นะ เพราะว่าผัวข้อยก็เริ่มอายุหลายขึ้นเนาะ สิเป็นฮีทสโตรกมื้อใดเฮาก็บ่รู้จั่งซี้ <laughs> ช่วงหน้าร้อนเนาะ ค่ะ ก็เลยนั่นล่ะ ก็เลยเปลี่ยนแผนกัน ก็เลยย้ายกลับมา โอเค สำหรับตัวข้อยเนี่ย ข้อยมาอยู่เมืองนอก ข้อยก็ได้รักษาฟรี เข้าโรงพยาบาล ข้อยบ่ได้เสียเงินคือกันนะ อยู่บ้านเพิ่นนะ มันก็มีข้อดีหม่องนี้คือกัน เฮาบ่ต้องคิดยากซี้แหม แต่ถ้าอยู่เมืองไทยแล้วเฮาคิดยาก การเข้าโรงพยาบาลของผัวจั่งซี้ เพราะต้องมีเงิน คืออย่างต่ำอะ 300,000 เพื่อการรักษาพยาบาลอยู่ประเทศไทยนะคะเนาะ นั่นแหละ ก็เลย ค่ะ ก็บ่เป็นหยัง มาเริ่มต้นใหม่บ่เป็นหยังค่ะ เพราะข้อยก็บ่ได้มีภาระหยังเนาะ ลูกเต้าข้อยก็บ่มี ข้อยก็เลยสบายๆ อยู่เนาะค่ะ <laughs> ค่ะ หน้าหนาวก็จั่งว่ากันใหม่ <laughs> หน้าหนาวก็ลำบาก หิมะอิหยังซี้ล่ะ อากาศมันหนาว แต่หน้าร้อนมันก็บ่เป็นหยังดอก หน้าร้อนน่ะมันก็อยู่ได้อยู่ ค่ะ กะจั่งใดกะสิลงให้เบิ่งเรื่อยๆ ดอกเด้อค่ะเด้อ มาอยู่ต่างประเทศน่ะสิมีเวลาเฮ็ดวิดีโอหลายอยู่ อยู่เมืองไทยน่ะข้อยยากแต่นำไร่นำสวน แล้วข้อยก็เมื่อยก็ล้าจั่งซี้แหม ข้อยก็คือเบิดอารมณ์เฮ็ดวิดีโอจั่งซี้แหม <laughs> เนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ฝากขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่ง แวะมาเบิ่ง อันช่องข้อยก็พยายามเฮ็ดวิดีโออยู่ค่ะ แต่บางทีมันบ่มีสาระ ข้อยก็เลยบ่อยากเฮ็ดจั่งซี้แหม มันต้องมีสาระในการเฮ็ดวิดีโอเนาะ แต่จั่งใดก็เดี๋ยวจั่งความคืบหน้าแบบใด การใช้ชีวิตของข้อยอยู่นี่เนาะ ย้ายกลับมารอบนี้ เดี๋ยวข้อยสิลงให้เบิ่งอีกทีดอกค่ะ สิลงให้ต่อเนื่องเนาะค่ะเนาะ ให้สำหรับคนที่ติดตาม คอยติดตามชีวิตข้อยเนาะ <laughs> ข้อยสิเดินหน้าไปแบบใดนะคะเนาะ <laughs> กะจั่งใดกะจั่งเบิ่งกันอีกทีเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Banchong Fröberg เนี่ยนะคะ แล้วก็ช่องจงคนภูเวียง ช่องนั้นสิลงอันวิดีโอเก็บเห็ดเก็บผักอิหยังเสียสารพัดที่เฮาเข้าป่าเข้าหยังซี้เนาะ ก็สิลงช่องจงคนภูเวียงเนาะค่ะเนาะ ช่องนี้ก็สิเอาไว้ถ้าลงการพูดคุยจั่งซี้ล่ะจ้ะ การพูดคุย การอันเนี้ยเฮ็ดกับข้าว ข้อยก็บ่อยากลง ข้อยคร้านตัดต่อวิดีโอแหมจ้ะ เวลาเฮ็ดกับข้าวอะ <laughs> นั่นล่ะ ข้อยก็เลยบ่ลง <laughs> มันอันหลายขั้นตอนนู่นนี่นั่น การตัดต่อวิดีโอ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ฝากติดตามแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ